ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
ครับวันนี้ก็เรื่องราวของการท่องเที่ยวนะฮะหลายต่อหลายรูปแบบแล้วก็การงานอาชีพต่างๆนะครับในงานมหกรรมสร้างเงินสร้างงานสร้างเงินสร้างคุณภาพชีวิตก็ก่อนที่จะหมดเวลาวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับโรงแรมเช่นเดิม
น่าโรงแรมนะ
นะครับ เราเป็นเรื่องราวของโรงแรมนะ
ครับ
มีเรื่องราวที่น่าสนใจของโรงแรม S31 เอ๊ะสงสัยไหมว่า S31 ชื่อโรงแรมเหรอ
โรงแรมผมไม่ค่อยคุ้นบอกตรงๆนะฮะ
S31 ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ก็เป็น www.s s ตัว
อืม
S เนี่ยซูเปอร์แมนเนี่ยนะ s31hotel.com อยู่ที่สุขุมวิท31นะฮะวันก่อนผมได้ไปเยี่ยมเยียนอันนี้เป็นบริเวณของบุฟเฟ่นะฮะเป็นบุฟเฟ่เกือบชั้นที่
อ่า
6นะฮะชั้นที่6เนี่ยอันนี้ก็มาก่อนเวลาหน่อยปรากฏว่าเขาเป็นเฟอร์นิเจอร์มาจากอิตาลีอันนี้บรรยากาศวิวด้านนอกสวยไหมสวยนะ
อืมสวย
สุขุมวิทก็แน่นอนนะฮะจะมี
ผมยังงงอยู่เลยเนี่ย สุขุมวิท31
สุขุมวิท31นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแขกญี่ปุ่นแขกฝรั่งนะเพราะว่าเขามีความ มีอะไรนะมีคนอยู่แถวนั้นเยอะมีรถไฟฟ้าผ่านต่างๆเนี่ยจากบริเวณที่เป็นห้องอาหารนะฮะเราก็ไปดูบุฟเฟ่ของเขานะครับบุฟเฟ่
เยอะฮะต่างชาติ
ทั้งมีอันนี้เป็น international buffet นะครับตอนกลางวันนี่ จันทร์ถึงศุกร์นี่ราคา361 บาท
โอ้ไม่แพงนะ
นะก็ถือว่าใช้ได้นะ
ร้านใช่ไหม
lunch เป็น lunch บุฟเฟ่
นะ
lunch international
ครับ
เขาบอกว่าเขาสลับสับเปลี่ยนอาหารไปทุกวันนะก็มีอาหารต่างๆเนี่ย
อื ม
เนี่ยไปกับพรรคพวกทางด้านของคนที่เป็น ทางเรียนสมาธิของทางด้าน
อ๋อสมาธิ
ของครูสมาธินะฮะ
ครับ
นี่เป็นซุปนะเป็นมุมของซุปต่างๆแต่ที่นี่เขาเด่นอะไรรู้ไหมเขาบอกเขาเด่นอาหารญี่ปุ่นเพราะว่าเขามีลูกค้าญี่ปุ่นเยอะเพราะใกล้ๆกับทางด้านพร้อมพงษ์ใกล้ๆกับแจแปนทาวน์
อืม ใช่สุขุมวิท31 อืม
เพราะฉะนั้นแถวนี้ก็จะเป็นซอยสวัสดียังไงสุขุมวิท 31เนี่ยเป็นซอยที่บ้านนายกต่อไปอันนี้ลาซานญ่านะ
อ๋อ ครับ
อาหารก็ถือว่าเป็นอาหารที่ดูดีแล้วก็ หลายๆรูปแบบเป็นอาหารทุกชาตินะที่จะไปรับประทานได้ผมก็รีบถ่ายนะพอก็เปิด lunch ในช่วงนั้นขึ้นมาเพราะว่าอาหารที่จะให้สวยนั้นต้องก่อนที่จะถูกตักไป
ก็ ถูกตัก
มากมากเกินไปนะฮะก็นะเป็น สลัดบาร์นะครับที่มีอยู่ก็ถือว่า ก็ได้รับเกียรติวันนั้นได้รับเกียรติจากคุณอุไรวันนะครับนี่เป็นเจ้านี่เป็นประธานนะเป็นประธานของโรงแรมเลยนะเป็นมารดาเจ้าของ
อ๋อ มารดาเจ้าของ
แต่ว่าอายุประมาณเกือบ80แล้วแต่แข็งแรงมากนะไปเรียนครูสมาธินะโอ้โห้
เนี่ยนะ โอ
ยังเป็นผู้บริหารอยู่เลยนะในการที่จะเป็นที่ปรึกษาต่างๆนะก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูไปชิมอาหารนะฮะในวันนั้นทั้ง อาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารฝรั่งแล้วก็มีกริลต่างๆนะฮะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่าชื่นชมก็
อืม
อยากจะบอกกันไว้นะถ้าไปที่อันนี้เป็นมุมอาหารญี่ปุ่นนะฮะอาหารญี่ปุ่นก็มีมุมซูชินะฮะมุมซูชิต่างๆแต่ยอมรับนะครับว่าซูชิที่นี่ สด สดมากนะฮะ สาหร่ายเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็มี มุม
เขามีห้องพักประมาณกี่ห้องครับเนี่ย
มีห้องพักมากพอสมควรนะฮะ
มากนะอ๋อ
มากพอสมควรแต่ว่าราคาก็เป็นอินเตอร์พอสมควรนะฮะ
อินเตอร์อยู่แล้วแถวนั้นนะฮะ
อินเตอร์อยู่แล้วนะแถวนี้อันนี้เป็นมุมผลไม้เป็นของว่างต่างๆนะครับที่ได้ไป
ถ่ายแถวหน้าฟอนต์มาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
รับบริการ อันนี้ได้อ๋อมีฮะมี
มีไหมอ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูล็อบบี้จะอยู่ชั้น8นะฮะ
ล็อบบี้เขาอะฮะ อืม
ล็อบบี้จะอยู่ชั้น8 อันนี้
อ๋อล็อบบี้อยู่ชั้น8
อยู่ชั้น8นี่อยู่ชั้น6นะฮะ อาหารที่จัดขึ้นมา
แล้วชั้นล่างเขาเป็นอะไรฮะมันเป็น
อะไรชั้นล่างเป็น coffee shop
อ๋อ
เพราะว่าข้างล่างเนี่ยก็เป็นเหมาะในการที่จะ เดี๋ยวเราได้ไปเห็นแง่มุมต่างๆของ coffee shop ด้วยนะครับที่ของที่นี่ นะอาหารก็จัดเต็มนะที่จะให้บริการต่างๆวันนั้น รับประทานแล้วก็ จัดส่วนหนึ่งไปที่ทำบุญที่วัดด้วย
อื
<laughs> ทำบุญที่วัดให้กับนักศึกษาครูสมาธิอะไรต่างๆด้วย
ม ครับครับ
ก็ถือว่าขอบคุณมากเลยทีเดียวนะครับ ก็คนบริหารเป็นคนหนุ่มนะเขากำลังจะซื้อที่ข้างๆเพื่อที่จะจัดทำโรงแรมอีก
อืม
เพราะเขามีโรงแรมอยู่ในเครือนี้ S31 อันนี้นะครับมี S33 แล้วก็
ครับ
S15 ก็คืออยู่ในสุขุมวิทซอยข้างๆอันนี้เป็นบริเวณล็อบบี้นะครับอันนี้เจ้า
สวยสวย
ประธานนะท่านประธานบริเวณล็อบบี้ที่อยู่ชั้น8เวลาขึ้นมาเนี่ยก็จะมีป๊อปคอร์นให้กินเล่นนะฮะ ป๊อปคอร์นให้กินเล่นมีมุมต่างๆแล้วก็มีมุมของสระว่ายน้ำชาวนะ
ถามเขาหรือเปล่าว่าคำว่า S มาจากอะไร
สุขุมวิท
ฮะถามเขาเปล่าว่าคำว่า S มาจากอะไร
สุขุมวิท อ๋อไม่ได้ถามเหมือนกันนะ
เออเหรอมันมี S โน่น S นี่
S
S นั่นเดี๋ยวอ่าน
นี่มีมุมที่เขาไปนั่งถ่ายรูปเล่นอันนี้ฮะเป็นล็อบบี้ไงฮะ
อ๋อ
เป็นที่ registration
สวยดี
อันนี้เป็นเดินออกมาด้านนอกของชั้น8นะฮะ
โอ้ย
นี่ก็จะเห็น
นี่บนชั้น8อ่ะเนี่ย
นี่บนชั้น8นะมองออกไปก็จะเห็น
อืม
วิวแล้วก็เห็นสระน้ำนะฮะที่เป็นบรรยากาศวันนั้นพอดีบรรยากาศดีครับบรรยากาศที่ไป ได้ไปในวันนั้นอากาศปลอดโปร่งแจ่มใสบรรยากาศรอบข้างนี่ถือว่าเป็นนั่น
ชั้นบนทำเป็นการ์เด้นย่อมๆอย่างนี้เลยอ่ะ
เป็น garden ย่อมๆฮะอันนี้ถือว่าเขาเองมีเฟอร์นิเจอร์ที่มาจากอิตาลีนะที่ยี่ห้อ
เลยฮะ อืม
At Home นะฮะก็เป
ตัวแทนจำหน่ายแล้ว
็นตัวแทนจำหน่ายฮะเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงเลย
อ๋อครับ
อันนี้ก็เป็นบริเวณล็อบบี้นะฮะที่นี่เขามีนะฮะเขาจะมีลักษณะของ การ ฝึก ทำอาหาร ทำฝึกปรือโยคะอะไรต่างๆเนี่ยมีป้ายขึ้นไว้
เป็นโรงเรียนพวกนี้ใช่ไหม
เป็นคอร์สให้กับผู้ที่มาพักหรือว่าคนที่เป็นแขกต่างๆเนี่ย
เป็น นี่ดูเจ้าหน้าที่ก็
มาใช้บริการได้
ดูเจ้าหน้าที่อินเตอร์นะเนี่ย
ก็มาตรฐานนะก็มาตรฐานเลยทีเดียว
อินเตอร์เนี่ยมาตรฐาน
ก็ถือว่าก็มีหลายๆโรงแรมด้วยกันนะที่อยู่ในบริเวณนี้
ใช่ผมก็ไม่ค่อยคุ้นหูคำว่า S เนี่ย S
S นะ
S เนี่ย
นี่อันนี้เป็น activity นะอย่างเช่น cooking class craft food นะแกะสลักไม้ทำเบเกอรี่หรือว่า Thai boxing class นะฮะ
อ๋อ โอ้
มีทำบุญนะ making a merit นะฮะ
โอ้
ถ้าทุกเช้าวันอาทิตย์นะฮะ <laughs> เขาบอกให้มีการทำบุญตักบาตรด้วยเนื่องจากว่าท่านประธานเองเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่ในธรรมะก็บอกว่านั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิกันแทบทุกวันในช่วงของ เช้าๆนะฮะ
เพราะท่านก็อายุมากพอสมควรแล้วนะ
15 นาทีอายุมากก็ปรากฏว่า
ครับ
ก็ทำให้ได้บรรยากาศแล้วก็การบริหารโรงแรมเนี่ยเป็นประธานในการที่จะบริหารโรงแรมได้
ตอนนี้คนบริเดินงานคงจะเป็นลูกๆแล้วมั้ง
ต่อไปเรื่อยๆลูกๆแล้วฮะลูกๆแล้ว
ครับอะไร
ลูกๆก็จบมาแล้วก็แต่ละคนก็
ท่านชื่ออุไรวันนะฮะ
มีความ อุไรวันนะฮะ
ขอโทษนิดนึงท่านเป็นด็อกเตอร์อะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่นะ
ไม่อ๋อ
ปรากฏสามีท่านเป็น founder ไงสามีท่านเป็น
founder
founder ของกลุ่มนี้ขึ้นมาแล้วก็
ครับ
At Home Furniture เข้าไปดูในเป็น อิตาลีซึ่งชั้นล่างของโรงแรมนี้ก็ถือว่าเป็น
ครับ
coffee shop ที่ไปใช้บริการได้ครับ
ครับคุณสุริยพงศ์อย่างนั้นวันนี้ก็เราก็ใกล้จะหมดเวลากันแล้วนะ
ครับ ครับ
เอาไว้ว่าเดี๋ยวในเทปหน้าผมก็อาจจะหาเอาละผมเนี่ยจะอยู่กับวงการท่องเที่ยววงการสนุกสนุกไปไหนมานะถ้าหามาคุยกับท่านผู้ชมอีกต่อไป
โอเค ครับผม
ฉะนั้นวันนี้
ก็หมดเวลา
ก็หมดเวลานะครับ
ครับต้องสวัสดีท่านผู้ชมไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ แล้วพบกันสวัสดีครับ